เบื้องหน้าต่อแต่นี้ไป ก็จะกล่าวธรรมีคาถา เพื่อเสริมสร้างให้เกิดสติ ให้เกิดสมาธิ ให้เกิดปัญญา ให้เกิดได้ดวงตาเห็นธรรม ในโอกาสอันควร สืบต่อไป สมดังธรรมภาษิตว่า ภาราหะเวปัญจขันธา แปลเป็นภาษาไทยได้ใจความว่า ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อ ขันธ์ห้าขันธ์ ก็ได้แก่รูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ วันนี้เรียกว่าขันธ์ห้าหรือขันธ์ทั้งห้า เป็นของหนักเน้อ เป็นของหนัก เอาแค่รูปขันธ์นี่ก็แย่แล้ว รูปคือส่วนที่มองเห็นด้วยตาเนื้อเขาเรียกว่ามังสะจักสุ คือตาเนื้อ ที่มองเห็นเป็นพระเป็นโยมเขาเรียกว่ารูป ประกอบไปด้วยมหาภูตรูปสี่ ได้แก่ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ นี่เขาเรียกมหา มหาแปลว่าใหญ่ มหาภูตรูป อุปาทายรูป คือรูปที่อาศัยรูปใหญ่ ได้แก่อะไร ตา อาศัยรูปใหญ่ หู อาศัยรูปใหญ่ จมูก อาศัยรูปใหญ่ ปาก อาศัยรูปใหญ่ ทวารหนักทวารเบา อาศัยรูปใหญ่ ศีรษะแขนขา ล้วนแต่อาศัยรูปใหญ่ นี่คือเรื่องของรูป รูปจะตั้งอยู่ได้ด้วยอาหาร รูปนี้ถ้าขาดอาหารแล้วก็อยู่ไม่ได้ ตาย กรรม อุตุ แล้วก็จิต สิ่งเหล่านี้อาศัยอยู่กับรูป ต่างอาศัยซึ่งกันและกัน ทำไมพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเป็นภาระเป็นของหนัก ก็เพราะว่าเราต้องบริหารรูปตั้งแต่เกิดออกมาจากท้องแม่เลย จนกว่าจะเข้าโลงคือตาย จึงจะหยุดการบริหารรูป ตื่นเช้าขึ้นมา ก็ต้องล้างหน้าล้างขี้ตาให้กับลูก ตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องแปรงฟันให้กับลูก ตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้อง ทานอาหารให้กับลูก รูปมันเจ็บ ไข้ไม่สบาย ก็ต้องไปหาหมอ รักษาลูก เดี๋ยวก็ปวดท้องปวดหัว เดี๋ยวก็ปวดแขนปวดขา โรคอาศัยรูป ในเมื่อไม่มีรูปโลกก็หมดไป รูปเกิดขึ้นโลกก็เกิดขึ้น ติดมากับรูป ฉะนั้นเราบริหารรูป โอ้หนัก ถ้าวิปัสสนากันลึกๆ มันเป็นภาระเป็นของหนักจริงๆ รูป อีกภาษาหนึ่งเขาเรียกว่ากาย แปลงมาจากคำว่ากุ แปลว่าแตกดับ รูปที่นั่งกันเป็นก้อนเป็นก้อนเนี่ยโดยสมมุติ อุปมาอุปไมยเหมือนก้อนน้ำแข็ง สมมติว่าเราก้อนน้ำแข็งมาตั้งปึ๊กไว้เป็นก้อนเป็นก้อน ในที่สุดก้อนน้ำแข็งก็จะละลาย เพราะถูก อากาศธาตุ ก็สลายไป รูปที่เกิดขึ้นก็เหมือนกันที่ตั้งอยู่เป็นก้อนเป็นก้อนโดยสมมุติเป็นคนเป็นคนหญิงชายเนี่ย ปัจจุบันนี้เกิดขึ้นมาแล้ว อนาคต จะดับไปหมดไปสิ้นไปปัจจุบันนี้ก็ตั้งอยู่ เมื่อเกิดมาแล้วก็ตั้งอยู่เดี๋ยวนี้ตั้งอยู่เป็นรูปเป็นคน อีกไม่ถึง ร้อยปีโดยสมมุติ รูปนี้ก็ไม่มีละ หมดไปสิ้นไปหายไป เขาเรียกว่ากายแตกดับ ฉะนั้นเราจึงบริหารโลก ตั้งแต่วันเกิดจนถึงวันตายเลย อันนี้เป็นภาระหนักจริงๆถ้าเราวิปัสสนาคิดพิจารณาแบบ ถี่ยิบ พิจารณาดู แต่ละวันแต่ละวัน ฉะนั้นปัจจุบันนี้รูปตั้งอยู่เราจะอาศัยรูปนี้ทำประโยชน์ อะไรบ้างล่ะ หรือเราจะปล่อยให้รูปนี้มัน หมดไปสิ้นไปโดยหาประโยชน์อะไรไม่ได้เลย ฉะนั้นบัณฑิตผู้รู้เนี่ยท่านจึงอาศัยรูปนี้ สร้างกุศลสร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างบารมี ตั้งแต่ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี เมตตาบารมี อธิษฐานบารมี อุเบกขาบารมี บารมีหมายถึงการสร้างขึ้นมา สมมุติอย่างหลวงพ่อสมมุติ วัดถ้ำพระบำเพ็ญบุญแห่งนี้ หลวงพ่อเป็นผู้นำสร้าง โดยสมมุติ พระคุณเจ้าญาติโยมเป็นผู้ช่วยสร้างสมมุติ ก็ได้ โบสถ์ได้ศาลาได้กุฏิ ได้วิหาร ได้ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาอันนี้เขาเรียกว่าสร้างบารมี ต้องสร้าง สร้างลานธรรมก็ได้ลานธรรมใช้ ลานธรรมอันเนี้ย ที่แรกก็เป็นภูเขาดินแดง ทำไมจึงสร้างอย่างนี้ ก็หลวงพ่อฝันก่อน มาเห็นเป็นห้าชั้น ก็หมายถึงขันธ์ห้า ในฝันก็เป็นเนี่ยเป็นทางเดินขึ้นมาอย่างเงี้ย มีดอกไม้อยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยในฝันก็สร้างตามฝันไป มันก็เป็นมาอย่างเนี้ย คราวนี้เขาเรียกว่าสร้างบารมี สร้างโบสถ์ก็ได้โบสถ์ สร้างศาลาก็ได้ศาลา สร้างห้องน้ำก็ได้ห้องน้ำ สร้างอาคารผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมก็ได้อาคารผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม อันเนี้ย ก็อาศัยรูปอันเนี้ยสร้าง บุญสร้างบารมีให้เกิดมีขึ้น ศีล ก็อาศัยรูปอันเนี้ย บารมีทั้งสิบทัศรวมแล้วสามสิบทัศก็อาศัยรูปอันนี้สร้าง จึงจะเกิดมีขึ้นได้ ไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆนอนอยู่เฉยๆบารมีมันจะหล่นตุ๊บ ไม่มีหรอกฝันเอาไปเถอะ ต้องสร้าง จิตใจแล้วก็เหมือนกันจะต้องสร้าง ในขณะที่รูปมันยังมีอยู่เนี่ยสร้างจิตสร้างใจให้มันตั้งมั่น ก็เรียกว่าสมาธิจิต จิตมันตั้งมั่น มันไม่หวั่นไหวไม่วอกแวกไม่ฟุ้งซ่านไม่วุ่นวายมันหยุด นิ่ง อยู่กับอารมณ์อันเดียว ในขณะนั่งยืนเดินนอนมันมีสติ อยู่กับพุทโธเสมอ ใช้คำว่าเสมอ สิ่งเหล่านี้ก็ต้องสร้าง ไม่ใช่อยู่ๆจิตมันจะไปอยู่กับอารมณ์พระกรรมฐานโดยไม่สร้างมันก็ไม่ใช่ มันต้องสร้าง ฉะนั้นรูปอันนี้ใช้ ให้เป็นประโยชน์ ก็เป็นประโยชน์ เป็นบุญเป็นบารมี ก็เรียกว่าเป็นคุณอนันต์ ใช้สร้างจิตสร้างใจเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ได้ เป็นพระโสดาบันก็ได้ เป็นพระสกิทาคามีก็ได้ เป็นพระอนาคามีก็ได้เป็นพระอรหันต์ก็ได้ ใช้รูปใช้นามอันนี้สร้างขึ้นมา เป็นอะไรก็ได้ เป็นคุณอันยิ่งใหญ่ เป็นโทษมหันต์ก็ได้ ก็ใช้รูปอันนี้ ไปลักไปขโมยไปปล้นไปจี้ไปทำลายล้างผลาญ ปาระเบิดก็ได้ มีโทษมหันต์ ถึงประหารชีวิต ฉะนั้นเราจะใช้รูปอันนี้ไปในทางไหน ก็สุดแล้วแต่ท่านก็เป็นรูปของท่าน เนี่ย เป็นภาระ ที่จะบริหารจัดการกับรูปอันนี้ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าภาราหะเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเนื้อ ภาลาหาโรจะปุคโรบุคคลแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไป บุคคลนั้นคือใครก็คือเราเนี่ยโดยสมมุติเป็นเรา แบกไหมล่ะ โยมพ่อโยมแม่ แบกลูกแบกหลานไหมล่ะแบก ที่มาได้นี่ก็บุญแล้ว บางคนบอกดิฉันมีเวลาแค่สามวันเจ้าค่ะหลวงพ่อ บางคนบอกจะอยู่ตลอดงานเลยเจ้าค่ะ สาธุ เพราะว่ามันเป็นภาระ เป็นของหนัก พระเราก็เหมือนกัน เป็นเจ้าสำนักเป็นเจ้าอาวาส เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ล้วนแต่ก็มีภาระด้วยกันอย่างนั้น วันนี้รองเจ้าคณะจังหวัดก็มาไม่ได้มีภาระด่วนทางราชการเห็นไหมล่ะ ภาระ คือเป็นแล้วก็ต้องทำหน้าที่ แม้ทำหน้าที่ อีกหน่อยเขาก็ปลดไม่เป็น นี่คือ ภาระ โยมพ่อแม่ก็ต้องรับภาระ เลี้ยงดูบุตรธิดา ต้องคอยส่งเสียเขาให้เรียนให้จบ แล้วก็ต้องคอยหาคู่ครองให้เขา ทุกวันนี้มันไม่หวังพึ่งพ่อแม่แล้ว มันหาเอง มันชอบใครมันก็เอา โบราณว่าอยู่กันยัง หม้อข้าวยังไม่ดำเขาว่างั้นนะ หม้อข้าวยังไม่ดำหมายถึงอยู่กันไม่นาน แต่งงานกัน เดือนสองเดือนไปแล้ว ทีแรกน้ำต้มผักก็หวาน หุงข้าวแฉะโอ้ ดีเนาะ หุงข้าวดิบโอ้มันดีนะ หุงข้าวไหม้โอ้หอมดีนะ มันดีหมดใหม่ๆนะ เขาเรียกว่าข้าวใหม่ปลามัน พอมันเก่าแล้วแหม พูดไม่ได้อายโยม <laughs> นึกเอาเองแล้วกัน ภาระ ภาระโอ้ กว่าจะเลี้ยงลูกโตได้ไม่ใช่ง่ายนะ อดข้าวไปกี่กระสอบกี่เกวียนก็ไม่รู้ ได้ลูกดีก็โชคดีไปนะ ถ้าได้ลูกอกตัญญูไม่รู้คุณโอ้โชคร้ายเลยโชคเลือดเลย พ่อแม่นอนน้ำตาไหล ลูกไม่รู้หรอก พ่อแม่เป็นทุกข์กับลูก ไปประเภทที่ว่าลูกลากลูกลอกลูกเลิกลูก ชอบไปหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งคนนู้นคนนี้ บางคนทุกข์ทั้งวัน ตื่นขึ้นมายังทุกข์เลยบางคน ทุกข์เพราะลูก ต้องหาเลี้ยงเขาไม่ได้หา ถึงเวลามันก็จะทานอย่างเดียวมันไม่สนใจมีไม่มี แต่เราเป็นพ่อเป็นแม่ ไม่มีก็ต้องมีไม่ไม่มีก็ต้องมี เป็นหนี้เป็นสิน เห็นไหม ชาวนาขายข้าวไม่ได้เงินยุ่งไหมครับเนี่ย เดือดร้อนกัน บางคนผูกคอตายเลยเห็นไหมเนี่ย ภาระหนักไหมล่ะหนัก ที่ผูกคอตายเพราะ ไม่เคยเข้าวัดไม่เคยฟังธรรม ไม่เคยฟังเทศน์ฟังธรรมเลย หมดทาง มันตัน จน จนพ่อจนแม่จนญาติจนพี่จนน้องจนเพื่อนนี่ก็เรียกว่าจนแล้วนะ แต่จนถึงที่สุดแห่งจนคือจนปัญญาจนที่สุดเลยจนปัญญาเนี่ยจนสุดๆ หมดปัญญา ถ้าคนมีปัญญาหาทรัพย์ได้ ไม่ยากเงินทองมีอยู่ทั่วไปที่ไหนก็มี ทำไงเราจะเอาเงิน หาเงินได้โดยถูกต้องชอบธรรม เป็นสัมมาชีพ ไม่ใช่มิจฉาชีพ จะได้เลี้ยงครอบครัว ภาระมันก็จะได้เบา ภาระเป็นของหนัก ภาระนิเขปนังสุขัง การสลัดทิ้งของหนัก ลงเสียได้เป็นความสุข ต้องสลัดสละออก เหมือนกับตะขาบแมลงป่อง เกาะที่มือเราทำไงสลัดออก สลัดออก ตะขาบแมลงป่องมันก็ต้องหล่นออกจากมือ สมมุติ ภาระธุระ บางอย่างแล้วก็ต้องสลัดออกสละออก การสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุข เอาคิดเสียว่าสมมุติว่า อาทิตย์หน้าเนี่ยเราตายแน่ๆรู้เลยเลยตายแง่ๆรู้เลยสมมุติ แล้วเราจะละอะไรบ้าง ลองคิดดูนะ วันสุดท้ายอาจจะมีปัญหา ให้ตอบ ใครตอบได้ถูกต้องตามธรรมอาจจะมีรางวัลให้ ร้อยหนึ่ง ห้าร้อย วันที่หนึ่งหนึ่งพัน ดีไหมล่ะ เงียบแสดงว่าไม่เอา ตอบปัญหา สมมติว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราตายแน่ๆ เราจะสลัดอะไรออกบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบที่มีอยู่เนี่ย ต้องคิดแล้วนะ ต้องคิดนะ ต้องฉุกคิดนะชีวิตนี้จะเจริญ ต้องฉุกคิด ถ้ามัวแต่เพลิดเพลินโอ้ ไม่ได้อะไรไปเลยนะชาตินี้ เกิดมาเพื่อตายไม่ได้อะไรเลย จะตายทั้งทีก็เอาบุญติดตัวไปบ้าง อย่างท่านทั้งหลายเนี่ยได้เยอะ ที่เห็นหน้าเนี่ยส่วนใหญ่ ก็เป็นคนหน้าเดิมทั้งนั้น มีใหม่มาก็ เล็กน้อยส่วนใหญ่ก็โยมเก่าๆมากันเยอะเป็นสิบปีเนี่ยบางคน มาตั้งแต่เริ่มจัดครั้งแรกเลยบางท่านบางคน บางคนก็ ก็มีเอกสารไปลูกเขาเขียนมาบอกว่า คุณแม่ไปสวรรค์แล้วค่ะ ไม่ต้องเขียนจดหมายมารบกวนนะคะ ท่านไปสู่สุคติแล้ว เราก็ไม่รู้ทำไงเพราะเอกสารหลวงพ่อไม่ได้ทำเอง ร้านที่เชียงรายเขารับทำหมดเลยส่งเอกสารทุกสิ่งทุกอย่าง ก็รับเป็นภาระให้ จดหมายบางทีมัน เยอะสี่ห้าพันฉบับ ส่งไปทีเป็นหมื่นนะคิดเป็นเงินไทยเป็นหมื่นนะค่าสแตมป์ ถ้าฉบับไหนตีกลับมาก็ตัดออกเลยตัดชื่อออกตัดชื่อออกตัดชื่อออก ตัดออกเป็นร้อยอย่างนี้ เมื่อวานนี้โยมมาจากไหนก็ไม่รู้หลวงพ่อไม่เห็นส่งจดหมายไปเลยเดี๋ยวนี้อ้าวก็ไม่รู้โยม สงสัยเขาส่งไปโดนตัดละมั้ง หลวงพ่อก็ไม่รู้เรื่องทะเบียนมอบให้ ลูกศิษย์ลูกหาช่วยกันทำไป ก็ส่งไปใครว่างก็มาใครไม่ว่างก็แล้วไป ไม่ใช่ว่าจะบังคับให้มาทุกคน โอ้ยถ้ามาทุกคนเลี้ยงไม่ไหวแล้วเนี่ยห้าพันกว่าคน ป่าแตกเลยนะ ก็ดีแล้วที่มาขนาดนี้ เจ็ดแปดสิบนี่กำลังพอดีกำลังพอดี เราก็พยายามมาเถอะที่ไหนก็ดีหมด วัดบ้านวัดป่าวัดบ้านเราวัดไหนอยู่ใกล้ไหนก็ไปที่นั่น ไปเอาบุญนะอย่าไปเอาบาปนะ ไปวัดก็มีอะไรก็ติดไม้ติดมือไป ดอกไม้ธูปเทียน ไปไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ก็เรียกไปเอาบุญ บางคนไปวัดมันไปเอาบาปไปมอง โบสถ์กุฏิ วิหารมีพระเก่าๆไหม มองไว้เลยสิงหนึ่งสิงสองโดนงัดไปหลายวัดแล้ว ไม่ไปเอาบาป นั่นเราไปเอาบุญจะไปเอาบาป พยายามฝึกปฏิบัติไป ปล่อยวางซะบ้าง ภาระธุระอะไรที่มันวางได้ปล่อยได้แล้วก็วางแล้วก็ปล่อยไป ก็ค่อยฝึกไป นิขิปปิตวาครุงพลังพระอริยะเจ้า สลัดทิ้งของหนักลงเสียได้ พระอริยะเจ้าเริ่มตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเลย พระโสดาบันโดยสมมุติ ละความโลภละความโกรธได้โดยสมมุติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาวัดกันที่การละนะ พระ ไม่ใช่วัดกันที่ยศตำแหน่งอะไรไม่ใช่นี่พูดตามพระธรรมวินัยนะ แต่ณปัจจุบันนี่ก็ว่ากันไปตามยศตามตำแหน่งตามหน้าที่กันไปก็ไม่ว่ากัน แต่ในครั้งพุทธกาลเนี่ยเขาวัดกันด้วยการละกิเลส ใครละกิเลสได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นพระอริยเจ้าชั้นแรก เป็นพระโสดาบัน ใครละกิเลสได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพระอริยเจ้าชั้นที่สอง เป็นพระสกิทาคามี ใครละกิเลสได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นพระอริยเจ้าชั้นที่สามคือพระอนาคามี ใครละกิเลสได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดว่าเป็นพระอรหันต์ ผู้ไกลไกลจากกิเลส ไกลในที่นี้หมายถึงฟ้ากับดินมันไกลกัน จิตใจของพระอรหันต์ก็ไกลจากกิเลสฉันนั้นนี่อุปมาอุปไมยให้ฟัง เหนือกับใต้เนี่ยมันไกลกัน จิตใจของพระอรหันต์ก็ไกลจากกิเลสฉันนั้นนี่อุปมาอุปไมยให้ฟัง ทิศตะวันตกกับทิศตะวันออกมันไกลกัน จิตใจของพระอรหันต์ก็ไกลจากกิเลสฉันนั้น ฝั่งทะเลข้างโน้นกับฝั่งทะเลข้างนี้ มันไกลกัน จิตใจของพระอรหันต์ก็ไกลจากกิเลสฉันนั้น ไกล เราท่านทั้งหลายยังไม่ถึงขนาดนั้นแล้วก็ฝึกถอยออกถอยออกถอยออก ห่างออก อุปมาเหมือนกับเรา บวชแล้วเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปกลับไปบ้าน คือต้องค่อยๆถอยออก แต่สามวันกลับทีอาทิตย์กลับทีเดือนกลับสองหนสามหนเดี๋ยวก็สึก เดี๋ยวโยม แม่ ลูก บ้านเราก็มีนะลูกนะ ธุรกิจเราก็มีนะลูกนะ แม่ก็มองมาให้แล้วนะ สีภรรยา พอพูดงี้ใจมันปื๊ด ตกเลย ทำไมแม่รู้ใจจังเลย หลวงพ่อผม จะขอลา ไปไหน ไม่มีใครดูแลพ่อแม่ ทุกราย เอาพ่อแม่อ้างหมด จริงหรือไม่จริงล่ะ ใช่ มาหาหัวเราะชอบใจ เพราะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ไม่ว่ากัน เป็นภาระธุระ เราอยู่เป็นพระเนี่ยก็เรียกอุดมเพศเพศอันสูงส่งนะ แต่ถ้าเรากลับออกไปขออภัยในพูดตามธรรม ถ้ากลับออกไปเป็นฆราวาส ตามตำราท่านกล่าวว่าเป็นเพศต่ำ